คันนี้จูนแก๊ส LPG ยี่ห้อ AC Stack Real Time เลยนะฮะ ส่งงานครับ Accord จี แปด สองจุดศูนย์ นะฮะ คันนี้ลูกค้าเก่าเคย remap กันไปแล้ว จูนกันไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ เข้ามาอัปเดตไฟล์ สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็เพิ่มจูนแก๊ส LPG Real Time ด้วย เดี๋ยวมาดูพลัง LPG แล้วก็ท่อคู่ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ วิ่งยังไงนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ Wireman ตัวดับส่วนผสมน้ำมันกากอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊ส เวลาจูนรถต้องมีนะฮะ Speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่างนะครับ ร้อยยี่สิบ ท่อคู่ Accord จี แปด สองจุดศูนย์ พลัง LPG จูน LPG แบบจับ เอ เอฟ นะครับ ไม่ได้เบิ้ลเครื่องอยู่กับที่นะฮะ โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ